ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาอัปเดตทุเรียนนะครับ ก็น่าจะว่างเว้นจากการ ขนดินและเรียบร้อยนะครับก็มีฝนตกลงมา ก็ได้มีโอกาสเข้ามานะครับที่สวน ก็ให้พ่อช่วยดูแลนะฮะทุกวัน ก็โดยการรดน้ำนะฮะรดน้ำทุกวันเลยนะครับที่ของเรานี่แหละนะฮะ ก็รดให้พ่อดูเอาประมาณแล้วกันนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็มาเห็นสภาพแล้วจากที่สวยๆนะครับ วิดีโอท้ายๆนะครับก็โดน วัวควายของเรานี่แหละนะครับล่อไปซะเนี่ยฮะกิ่งนี้ลงมาเลยนะครับ3กิ่ง หายหมดเลยนะฮะ ควายเข้ามายืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กิ่งช่วงนี้จะยาวนะฮะดึงกระชากออกมาเลย นะครับก็เสียหายนะฮะตอนนี้ วัวกับควายก็เข้าคอกเรียบร้อยนะฮะ นะครับเพราะว่าหว่านข้าวกันเยอะแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ ที่แรกจะสวยมากแล้วก็เริ่มมีอาการนะครับเนี่ย นะครับเป็นอาการนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราแก้ได้ครับ ในช่วงนั้นก็คือไม่รู้ว่าพ่อแกลดยังไงบ้างนะครับก็ไปอยู่ที่บ่อดินนะครับก็ หลายวันนะครับบางทีไม่ได้แวะมาเลยก็มีนะครับ ว่างเว้นวันนี้ก็เลยเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการ หลายๆอย่างนะครับ สำหรับตัวนี้ก็น่าจะเข้าเกือบ2 ปีเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้เพิ่มเสริมเพิ่มแต่งอะไรนะครับในช่วงที่เรา ไปขนดินนะฮะ ก็ปล่อยให้พ่อแกดูแลแค่รดน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็บางทีให้พ่อเอาปุ๋ย น้ำหมักนะครับที่เราทำไว้ก็ไม่รู้ว่าแกได้ใส่หรือเปล่าก็ไม่ได้ถามนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่กัน นี่ก็เป็นต้นใหญ่นะฮะอายุได้3 ปีนะครับ3 ปีกับอีก1 เดือนเศษๆนะครับ ได้1 เดือนเศษๆก็ต้นนี้ก็จะครบ2 ปีเช่นเดียวกันนะครับเป็นต้นคู่นะครับดูหญ้าไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับไม่เคยเจอปุ๋ยไม่เคยเจอฮอร์โมนพ่นที่ใบนะครับบำรุงใบอะไรเลยนะครับ แต่ก็ ไม่มีปัญหาเรื่องของอาการใบไหม้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ปีนี้ฝนก็มาเร็วนะครับโคนต้นน่าจะประมาณสัก กำแน่นพอดีนะครับเหลือจะเหลือประมาณนิดนึงนะครับ ได้3 ปีแล้วนะครับ น่าจะโอเคอยู่ พอได้นะฮะก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีอาการอยู่ปลายใบนิดนึงนะครับแต่ไม่เยอะก็ เมื่อเช้าก็มาฉีดนะครับไตโคโรมาพ่อบอกว่ากาคาบไปนะครับใส่ถุงกาคาบไปหมดเลยนะฮะก็เลย ใช้เมทาลาซิลนะครับฉีดนะครับฉีดที่ใบนี่แหละนะครับเพราะว่าเริ่มจะมีอาการใบช่วง น้ำค้างตกบ้างนะครับเพราะว่าความชื้นนะครับฝนก็จะมันก็จะมีบ้างนิดแต่ไม่เยอะมากนะครับ นี่ก็วานเมื่อวานนี้ก็จัด ไป2ยกเลยนะครับฝนก็ ไม่ได้รดน้ำวันนี้นะครับ ดูปล่อยหญ้ารกขึ้นประมาณศอกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นนกกระจิบกัน นี่ก็เป็นหมอนทองเล็กนะครับปลูกคู่กับต้นนกกระจิบนะฮะเพราะว่า ต้นนี้ไซส์50 บาทนะครับ ซื้อมาก็โดน <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะฮะน่าจะเป็นวัวนะครับวัวเข้าวัวจากสวนอื่นเข้ามาก็มาสอยออกไปเลยนะครับ ก็ทำให้ชะงักอีกนะครับ เป็นต้นเล็ก ก็มาปลูกเสริมๆเพราะว่าหลุมนี้ใช้ไป4ต้นแล้วนะครับ นี่ต้นที่5ที่ <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะฮะต้นคู่ต้นนี้ นะครับด้วยสภาวะหลายๆอย่างนะครับอย่างถ้าเราเขียวหญ้าออกนี้นะครับ ก็ ไก่นะฮะลุย ปัญหาเยอะๆมากเลยที่สวนก็คือบริหารจัดการยากหน่อย เพราะว่าเราจะเปิดให้โคนโล่งไม่มีหญ้า ในช่วงฝนนี้ก็ไก่ลุมนะฮะ ส่วนนกกระจิบก็เริ่มจะมียอดใหม่นะครับ ออกมายาวอยู่นะครับ ได้3 ปีเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า พันธุ์นี้ก็น่าจะแข็งแรงทนนะครับ แต่ว่า ยังช้าๆอยู่นะครับต้องให้เวลาอีกนานอยู่นะครับณประมาณ สัก 7-8 ปีนั่นแหละนะครับ ถึงจะ อาจจะทำให้ดูดีหน่อยนะครับ นี่ก็ผ่านไป3 ปีแล้วนะฮะก็ได้สภาพแค่นี้นะครับ ยอดก็หายไปเรื่อยนะครับ นี่ก็มีกระมังมาครอบโคลนนะครับไม่งั้นเขี่ย แบบเต็มที่ไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกัน เมื่อที่เราครั้งที่ก่อนที่เราได้มาอัปเดตนะครับ เป็นต้น น่าจะเป็นกิ่งกระเทยนะครับ สังเกตง่ายๆคือด้านล่างจะเป็นกิ่งกระโดงนะครับ แต่แพลนขึ้นมาบนนี่จะเป็น กิ่งข้างนะครับรู้สึกจะโตเร็วนะครับเมื่อเช้านี้ก็ฉีด เมทาลาซิลนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะสีขาวนะครับ ไม่ใช่เมทาลาซิลสีชมพู นะครับ ก็จะเคลือบที่ใบนี่แหละนะครับ ป้องกัน เพราะว่าฝนตกแล้วก็ใบเมื่อเช้านี้ชื้นไปหมดเลย นะครับโตไวนะฮะเอาไซส์180 บาทเอามาปลูกนะครับ ผมว่าโตไวมากต้นนี้นะครับ บำรุงก็จะมีน้ำหมักนะครับ เราทำน้ำหมักไว้ตรงนู้นนะครับ ก็จะใช้บัวรดเอานะครับ รดน้ำเราจะราดก่อนแล้วค่อยรดน้ำนะครับ อันนี้ก็ให้พ่อทำไม่รู้ว่าได้ทำหรือเปล่านะฮะก็ ปล่อยตามสภาพไปนะฮะผมว่ามีแววน่าจะโอเคนะครับ เป็นดินเก่าหลุมเก่าตรงนี้ก็เป็นหมอนทองแล้วก็ มี อีกพันหนึ่งมาลงนะครับ ตรงนี้แล้วก็สุดท้ายมาจบที่น่าจะจบอยู่ที่หมอนทองต้นนี้นะครับ ไปได้ดี นะครับ ชอบนะครับใบก็แข็งนะครับใบแข็งแรงดีดีมากเลย นะฮะ น่าจะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูต้นทางนี้กัน นี่ก็เป็นหมอนทองนะครับ แล้วก็บวกชะนีไข่นะครับชะนีนะฮะ ลองปลูกผสมผสานกันไปหลายๆตัวดูนะฮะ อยู่ได้ก็ได้นะครับ ก็ตายก็ต้องปลูกใหม่นะครับ ไม่งั้นมันก็ ไม่สำเร็จนะครับก็จะลองดูทุกสายพันธุ์หลายๆสายพันธุ์ดู นะฮะว่ามันเหมาะยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นหมอนต้นไซส์แก้มือนั่นแหละนะครับไซส์50 บาทเอามาปลูก ก็ไปได้ดีนะครับ แทนหลุมเก่าตรงนี้ก็ล่อไปประมาณ 4-5 ต้นแล้วนะครับต้นนี้น่าจะอยู่ได้นะครับ เป็นกิ่งกระโดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมูซันคิงกัน นี่ก็เป็นมูซันคิงนะครับต้นละ200นะครับที่เอามาปลูกน่าจะ ยังไม่ครบปีดีนะครับแต่ก็แตกยอดออกมาตลอด นะฮะเรื่อยๆเลย นะครับ แตกออกมาเรื่อยๆสูงน่าจะครบประมาณได้2 เมตรแล้วนะครับยังไม่ถึงปีนะครับเนี่ย ถัดยอดตลอดเลยนะครับพอตัวนี้เสร็จ ตัวนี้ออกมาแต่ว่าไม่เชิงออกมาเหมือนพวก หมอนนะครับที่จะออกแบบทีละ 4-5 ใบตัวนี้ก็คือออกทีละ 2-3 ใบแล้วก็ สุดก็ต่อแตกต่อเลยแตกต่อเลยนะครับ ไปได้ไวมากเลยนะครับมูซันคิงต้นนี้นะครับถือว่า ได้พันธุ์มาจากคุณลุงที่อยู่อำเภอศรีขอรภูมินะครับได้มาอย่าง สมบูรณ์มากนะครับมีกิ่งนี้นะฮะที่วัวเข้ามานะครับยังมีรอยเท้าวัวอยู่ นะครับน่าโมโหมากเลยพ่อบอกแล้วโอ้โห เป็นวัวที่อื่นนะฮะเข้ามา เพราะว่าที่นี่มันเขียวชอุ่มนะครับเหมาะสำหรับวัวควายเข้ามามากนะฮะ ก็เลยเสียหายไปเลยกิ่งนี้นะครับอย่างใหญ่เลยนะครับ กิ่งก็ชิดกันอยู่นะครับดูยาวมากนะครับดูกิ่งนี้ นะฮะแต่ลำต้นนี้ก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับแต่ส่วนบนนี้จะใหญ่นะครับไม่ balance กันนะครับ รู้สึกจะออกมาทาง ฝั่งนี้มากเกินไปนะครับเพราะมีกิ่งนี้โน้มนะครับ เจอลมเจออะไรด้วยก็โน้มนะฮะโน้มโค้งไปแล้ว ยอดแตกตลอดนะครับรู้สึกจะแตกตลอดนะครับ ใส่น้ำหมักตลอดเลยนะครับไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ คือเรากำชับพ่ออย่างนั้นนะครับต้องใส่น้ำหมักก็ประมาณสัก แก้วหนึ่งนะครับแก้วอะไรก็ได้แล้วก็ใส่บัวรดน้ำประมาณ15 ลิตรนะครับก็ลด ทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะฮะก็แล้วแต่พ่อแกจะทำนะครับก็ทิ้งไว้ให้แกดู นะครับหลังจากนี้เราก็ต้องมาสานต่ออาจจะไม่ใส่ปุ๋ยอีกแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าให้พ่อทำแล้วรู้สึกว่ามันจะ ไปได้ดีนะฮะ ก็น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวไปดูหมอนทองอีกต้นหนึ่ง ดูฮะสับประหลาดไก่ครับ จอมเขี่ยนะฮะ ต้นนี้ต้นต้องใช้สแลนนะครับเอามาคุมที่โคลนเลย เคลียร์จนมันยุบนะฮะฝั่งนี้ยุบลงมาเห็นรากลอยนะฮะก็ใช้สแลนนี่แหละคุมไว้ตั้งแต่นานแล้วนะครับตั้งแต่ไปดำดินนะครับ ต้นนี้ก็ได้2 ปีเศษๆแล้วแหละนะครับสูงขึ้นไปนะครับมีกล้วยพี่เลี้ยง2ข้างนะครับ เดี๋ยว คงต้องรอต้นนี้นะครับออกลูกแล้วเราค่อยจัดการนะครับฝั่งนู้นก็ค่อย ตัดเอาไปปลูกที่อื่นเรื่อยๆนะครับให้มันโล่งนะครับ แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะอายุยืนได้แค่ไหนเพราะว่าแถวนี้ชื้นมากนะครับชื้นมากแล้วก็ต่ำต้องหาดินเพิ่มยกโคกขึ้นมาอีกหน่อย นะครับ บวกกับไก่ลุยแถวนี้บ่อยนะครับก็เลยมีปัญหา นะฮะแล้วก็ มาสังเกตเมื่อเช้านะครับก็มีอาการอยู่บ้างนะครับ นี่ฮะ จากที่ไม่มีบางใบก็ไม่มีนะครับไม่มี แต่ส่วนทางนู้นจะมีหน่อยนะครับข้างบนนู้น นะครับก็เริ่มจะมียอดใหม่อยู่ แต่เป็นยอดสั้นนะครับลักษณะนี้น่าจะเป็นยอดสั้นไม่อวบ ก็ให้มันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับไม่ต้องไปเร่งอะไรมากมาย นะฮะก็ใช้แต่น้ำหมักนี่แหละนะครับไตรโคโดมาก็หายไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูชุดแก้มือกัน นี่ก็เป็นไซส์แก้มือนะครับต้นละ50 บาทนะครับก็ได้ ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับทางโน้นก็ยัง จะไม่โตเท่านี้มากนะครับค่อยๆเป็นค่อยไปแต่จะลกหน่อยนะฮะลกด้วยปากกว้ายแล้วก็ทุกอย่างเลยจะแทบจะไม่โดนแสงเลยนะครับ ทางนู้นนะฮะไปก็ เป็นริมบ่อด้วยนะครับดินเหนียว ทำยากนะฮะ ตรงนี้รู้สึกจะไปได้เร็วนะครับตรงนี้ เฉพาะตรงนี้ก็เริ่มจะ มียอดใหม่ นะครับมียอดใหม่ออกมาอยู่ช่วยนะครับ ดูโครงสร้างน่าจะโอเคแข็งแรงอยู่ แต่ดินด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดู นี่นะฮะต้นนี้ก็ ล่อไป2ต้นแล้วไม่ได้นะครับเนี่ย ขุดออกมานะครับนี่คือดินเหนียวด้านล่างนะครับ พอสุดนี่ฮะมันจะเป็น ขีดบริเวณที่เป็นดินดีนะฮะ พอเราปลูกลงไป แตกยอดประมาณ 2-3 ครั้งเจอดินเหนียวหยุดนะฮะ ก็ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วยัง ดูฮะ นี่คือสภาพที่มันไม่ได้สำหรับดินที่นี่นะครับดินของเรา ผมก็เลยต้อง จะเคลียร์บริเวณนี้ให้หมดนะครับบางทีก็จะต้องต่อท่อไปนู่นแหละนะครับให้น้ำมันหายนะครับคือให้มันโล่งที่สุด นะครับแล้วก็ต้องเจาะไปให้ถึงพื้นเดิมมันถึงจะเป็นดิน เป็นดินที่เราทำการปลูกข้าวแต่ก่อนนะครับจะเป็นดินดีนะครับ นี่ก็คือผลเสียที่มันเป็นดินเหนียวนะครับขุดขึ้นมาดูฮะ สภาพดินเหนียว แถวนี้โดนหมดนะครับเจอหมดเลย เป็นดินเหนียวหมดเลย แล้วก็ต้นนี้ก็มา ทำใหม่ตั้งนานแล้วแหละนะครับใช้ ตบผักตบชวานะครับเอามาคุมดินไว้หมดเลยนะครับแบบ คิดว่ามันจะไม่รอดแล้วแหละแต่ก็คือคุมไปก่อน ก็ให้พ่อให้น้ำทุกวันนะครับ ก็น่าจะดีขึ้นนะครับต้องมีตะข่ายนี่ฮะสำคัญที่สุดเลย ไก่นะครับเราจะเคลียร์ดูอะไรก็ไม่ได้นะครับก็ต้องปล่อยไปตามสภาพเนี้ยนะครับ รากกล้วยเยอะนะฮะกล้วยแต่ว่าไม่ใช่กล้วยที่เป็นพาหะในการนำเชื้อรานะครับก็เลย ได้มันก็เลยไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับในช่วงหนึ่งน่าจะขาดน้ำ นะครับน่าจะการขาดน้ำโอ้โห เหยียบตรงนี้มีแต่ความชื้นเลยนะฮะ สูงมากๆแล้วก็แทบจะไม่โดนแดดนะฮะเดี๋ยว เราค่อยมาเคลียร์นะฮะดู สภาพตรงนี้นะครับแน่นไปด้วยต้นกล้วยนะครับชิดเกิน นะครับชิดเกิน เดี๋ยวเรามาดูต้น หมอนทองนะครับชุดนี้นะครับเพิ่งมาเคลียร์เมื่อเช้านะครับรกมาก รกมากเลย ก็เริ่มจะมียอดอยู่แต่ลักษณะนี้ยอดไม่อวบก็คงจะไม่ ได้ใบไม่เยอะมากนะครับ ดีฮะนี่อาการที่มันเป็นสำหรับต้นนี้ ที่เคยฟื้นขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ น่าจะเป็น ขาดน้ำด้วยประกอบกันนะครับบางทีการลดของพ่อก็อาจจะได้ไม่ได้บ้าง นะครับบางทีมันไม่ถึงเพราะว่าดิน พวกนี้ก็คือรดน้ำไปไหลออกข้างนะครับไหลออกข้าง พอไหลออกข้างเสร็จก็คือไม่ซึมด้านล่างนะครับ ก็ เป็นผลกระทบนะครับทำให้ อาการใบเริ่มจะไหม้นะครับ บวกกับสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับก็ช่วงไหนที่มันร้อนพ่อก็ไม่ได้กางแสลนให้นะครับ ก็ปล่อยโล่งก็ น่าจะ ให้มันปรับสภาพด้วยแหละนะครับ พอแกออกอย่างเงี้ยนะครับลองแกก็ลองทำของแกดู นะฮะก็เริ่มจะมียอดใหม่อยู่นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาฉีด พวกเม ทาเลเซียมนะครับแล้วก็บิวเลียพวกนี้นะครับ ผสมผสานกันไปเลยฉีดไปเลยนะครับ ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นดินทรายนะครับดินทรายลักษณะนี้นะครับ ทรายล้วนนะครับแน่นบางทีก็ทรายน้อยหน่อยจะล้วนเยอะนะครับแน่น นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้น้ำ เยอะๆหน่อยนะครับเยอะๆหน่อยถึงจะ ไม่มีปัญหานะครับต้องรอดูใบชุดใหม่ด้วยนะครับ ชุดนี้ผมก็ฉีด เมทาลาซิลนะครับ ลงไปแล้ว ก็คงจะโอเค นะ ช่วยได้นะครับเดี๋ยวมาดูกระดุม กระดุมที่เคยมีปัญหาตรงโคนต้นนะครับ ก็ได้ทำแผลไปก็เริ่มมีเนื้อเยื่อขึ้นมาหุ้มแล้วนะครับโคนเริ่มจะแตกนะครับใหญ่ขึ้นมา ต้องทำอย่างนี้นะครับ <laughs> เศษไม้ใบหญ้าเยอะแยะรกไปหมดไม่งั้นไก่เขี่ย เละหมดเลยนะครับ นี่คือการบริหารจัดการก็ยากนะครับ ที่เราจะปลูกใหม่ตรงนู้นนะครับ6 6หลุมนะครับมี6จะใช้6ต้นนะครับ บางทีก็จะปลูกเสริมต้นเล็กไปด้วยนะครับก็ ซื้อมาเมื่อวานนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผมเลือกมาแต่กิ่ง กระเทยเลยนะครับ เป็นกิ่งกระเทยทั้งหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวจะ รีวิวให้สมาชิกดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นกระดุมอีกต้นหนึ่งนะครับมีหญ้ามีมะละกอมีกล้วยรกนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็สภาพยังนิ่งอยู่งี้นะครับ ลำต้นเหมือนจะ มันจะแก่ๆหน่อยนะฮะ สี ออกขาวๆหน่อยนะครับแก่นๆหน่อย ก็ข้างล่างนี้ก็มีปัญหานะครับ ได้ทำการ ทำแผลออกไปแล้วแล้วก็เอาเมทาลาซิลนะครับมาป้ายทิ้งไว้นะครับตรง สีชมพูตรงนี้นะฮะ น่าจะเริ่มมี เนื้อเยื่อหุ้มม้วนเข้ามาแล้ว คงจะโอเคนะครับดินแถวนี้เป็นดิน ก้นบ่อทั้งหมดนะครับขุดลงไป ประมาณสัก เกือบเม็ดนะครับแล้วก็พรวน แต่ว่าด้านข้างนี้คือไม่ได้ทำนะครับความกว้างประมาณ 50-60 เซนนะครับแต่ด้านลงไปลึกเนี่ยลึกๆหน่อยนิดนึง ส่วนตัวนี้ก็เป็นหมอนนะครับ เป็นหมอน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับยังทรงตัวอยู่นะฮะ ไม่ได้มาดูก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาพรวนมาจัดการนะฮะ ก็เลยปล่อยไปตามสภาพนะครับไม่รู้จะเป็นยังไง ส่วนหลุมนี้เป็นมูซันคิงนะครับก็มองเท่งไปแล้ว นะครับบาดูกดขุดขึ้นมาดูนะครับ ได้แวะเข้ามาก็ ขุดขึ้นมาปุ๊บเจอแต่ดินเหนียวนะครับไปไม่ได้ ก็ชะงักไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมๆนะครับเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตต้นทุเรียนที่ผมซื้อมาใหม่ด้วยนะครับว่ามันใช่กิ่งกระเทยกันหรือเปล่านะครับ มีข้อเสนอแนะอะไรดีๆก็แนะนำกันได้นะครับเพราะว่าสมาชิกหลายท่านเข้ามาดูวิดีโอก็จะได้ดูคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ ก็อัปเดตให้สมาชิกอาจจะมีเวลาและดูอาจจะได้มาอัปเดตให้สมาชิกดูเรื่อยๆตลอดนะครับดูการเปลี่ยนแปลง เราทำแบบนี้ถูกไหมถูกไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเคครับสวัสดีครับผม